สวัสดีค่ะ ชื่อธนพรประมูลพาติ ชื่อเล่นชื่อจอยค่ะ
ครับวันนี้คุณจอยมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
สักคิ้วสามมิติค่ะ
หลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนบ้างครับ
เอ่อครูอาร์ตครูหญิง แล้วก็ครูเดือนค่ะ
ครูสอนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สอนดีมากค่ะ สอนเข้าใจง่ายค่ะ
ฮะเออคุณจอยเรียนเพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านใดเหรอครับ
ก็จะเอาไปสักลูกค้าค่ะ พอดีเปิดร้านไว้ค่ะ เปิดร้านเสริมสวย
อ๋อ
แล้วก็มาเรียนคิ้วเพิ่มอะค่ะ
ครับฮะแล้วคุณจอยทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดครับ
จากอินเทอร์เน็ตค่ะ
ได้เปรียบเทียบกับสถาบันอื่นไหมฮะ
ก็เปรียบเทียบเล็กน้อยค่ะแต่
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนกับสถาบันเราเหรอครับ
ก็ไปประกาศเขาบอกว่ากระทรวงออกให้อะค่ะ
อ๋อก็คือ
ก็เลยมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ
ครับเอ่อแล้วพอมาเรียนแล้วประทับใจอะไรกับสถาบันเราบ้างครับ
ก็หลายอย่างนะคะ สถานที่เรียนแล้วก็ห้องเรียนก็โอเคค่ะ
ครับอ่าสุดท้ายแล้วอยากให้คุณจอยฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยครับ
ค่ะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ที่นี่ก็โอเคอะค่ะ สอนดีอะค่ะ ประกอบอาชีพได้อย่างมืออาชีพค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณจอยมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ